กันหมดแล้ว
อีพวกนั้นแหละ ยิง ad
อ๋อ
พูดจริง
ค่ะ ฉันก็พูดออกสื่อเลย
ก็รู้ไงแต่ว่าเรา
อย่าหาทำหลายแม
อย่าไป่ หาทำเห็นใจกันรู้ว่าอยากได้เงินรู้ว่าอยากแบบว่าได้เงินทางลัดโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรแต่ทีนี้คิดนิดนึงใจเขาใส่ใจเราเกิดคุณทำแบรนด์สินค้าอะไรขึ้นมาแล้วมีคนทำกับคุณแบบนั้นวันหนึ่งคุณจะต้องเจอกับภัยพิบัติในสิ่งที่คุณทำ
ช่องนานุ่นคือพังไปเลยอะ
จริงพี่
ภัยพิบัติอะไรอย่างบ้านเราจะน้ำท่วมเหรอ
ภัยพิบัติไง
อุ้ยพี่แต่ว่า10,000คนดูแล้วนะ
ความ
ว้าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ support กันฮะ พี่เพจจนขาดจนพังจนหมุนเบิด ขอบคุณที่ support กันนะคะ คุยกันธรรมดาได้ไหม
พูดจริงขอบคุณที่มาอุดหนุน
อันนี้คือคุยกันธรรมดาค่ะ แต่ถ้าผิดปกติก็คือจะนั่งเงียบใส่กันนะคะ
ถูกต้อง ไม่เคยเจอใช่ไหมอะไรแบบนี้
ไม่เคยเจอ แต่ว่าบ้านเราเป็นผู้ดีเก่านะ
พูดจริง
ใช่ คนมาเมนว่าคณะตลกเก่าจะเชื่ออยู่
พี่
นะ
อันนี้คือเราจะทำสูตรที่แบบเผ็ดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อะไรหรอ ไม่จริงไม่จริงน้องนี่เพจกลางๆ
ขนมเปี๊ยะนี่คือแบบว่าคนยังรอ แล้วน้ำพริกนี่แบบ โอ้โห
ทุกคนเชื่อไหม คุณพี่เชื่อไหมนันนุ่นเนี่ยเคี้ยวพริกทอดเนี่ยเป็น
เออ
snack เลย
จริงเหรอ
พูดจริงเคี้ยว
พี่ว่าเพชรก็ได้นะ เพชรได้เยอะกว่านั้นนุ่น3 เม็ดอะจริง
อุ้ยน้องปากบางช่วงนี้
<laughs> ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าบอกไม่ต้องมาเรียกฉัน ฉันงอนอยู่
อย่างงอนกันเลยคนดี หมูมันเหนียวคุณพี่มันตำยาก
มันไม่ยากมันจะได้ไม่สะเดิดน้อง
หรอมาอุ้ยมาแล้วเทพบุตรของนนุ่น
ปลาหอมมาเลย
ตัวเองเอาแก๊สปิกนิกในห้องนี้ให้ด้วยได้ไหม
มาเร็วเอา อย่าบอกนะ ว่าซื้อแก๊สมาหมด1,000อ๋อโอเค เลิศเลิศเลิศ
โอ๊ยปวดแขน
น้องพี่
น้องเราต้องให้ค่าจ้างเขาไหมคุณพี่เราให้ค่าจ้างเขาไหม
ให้สิให้
ให้น้องอมหรือว่าจะเป็นตังค์อ๋อ
อย่าพูด I love TikTok กาก
I love TikTok I love TikTok I love TikTok เลย
เธอเนี่ยเห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ
ใช่พี่เพชรทำไมมันเป็นยังไงอ่ะ พี่เพชร
กูว่าไม่ได้กินง่ายหรอก
ดีแล้วไม่ใส่พริกอ่ะแล้วมาเหมือนกัน คุณพี่ไปเอาไอ้ในนู้นมาด้วยในห้องนู้นในแก๊สแซกๆนี่
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้เรามีอีแก๊สเนี่ยเป็น10 อันแล้วงง
พี่น้องว่าน่ะ
เธอเราจะโดนว่าไหมทำไมไม่รวบผมทำไมไม่อันนี้ก็คือแบบกำลังเทสอยู่นะ
โนนี่ทำทานกัน ปาดหมื่นคน
คน จะบ้า
มาดูครัวเพชรสลิน
พี่ให้พาขายของสวยๆงามๆทำไมมาขายน้ำพริกน้อง
คุณพี่คนเราอ่ะ
คุณพี่หมื่นคนมาดูครัวเพชรสลิน
ก็อยากทำอะไรใหม่ๆไง
นนุ่นบอกว่าอยากได้แบบฉากหลังแกลมๆบ้างอะค่ะคุณพี่ดูนะคะคุณพี่จัดให้ แกลมพอหรือยัง
งงมากบอกว่าอยากได้ฉากหลังแกมๆแบบว่า feel แบบว่าในครัวแบบต่างประเทศอะไรอย่างงี้
ดึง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 
ต่างประเทศพอบอบัดนี้คอยถามเนี่ย
น้องตำข้าวเยาะๆข้าวเหลือเยอะหลายอย่าง
สั่งวันนี้ส่งอีกทีชาติไหนคะเอาแรงมาก
อุ้ยแรงมาก
แรงมาก
คุณพี่ก็ส่งชาตินี้แหละถ้าพูดหลักตามความเป็นจริง
แต่ว่าก็อาจจะเป็น
คุณพี่มันมีน้ำมันมรกต
ปีไหนก็
แต่ถ้าตอบแบบประชดประชันก็จะบอกว่าชาติหน้า
อยู่ในขวดหนึ่งขวดขอด้วยได้ไหมจ๊ะ น้องทำเป็นอยู่คุณพี่มา
พี่ไม่หานเด้อ
ชาตินี้แหละทุกคนจ๋ารอหน่อยนะ สิ่งหนึ่งที่เราแบบว่าคำนึงถึงเลยนะการ
เอา
เออ
ที่ลูกค้ารอนานเนี่ยลูกค้าต้องได้กินของอร่อยและก็คุณภาพวัตถุดิบดี
ขวดหนึ่งมาน้องซื้อไว้ในขวดอ่ะ ใช่ในขวดมันมีขวด
เออเออเออ
นะคะทุกคนสิ่งหนึ่งที่เราแบบคำนึงเลย
ตัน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 
เดี๋ยวน้องจะเอา
ตันตันตัน
เขาจะเอาตังค์มาทอนน้อง
เอามาทอนสิ ตัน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 
ตำน้ำพริกค่ะทุกคน คุณพี่พอยังพี่เพชร
ตามไปก่อนน้องยังไม่ละเอียด
โอ๊ย
ขนมเปี๊ยะตอนนี้ตามคิวก็คือส่งของไปได้ 70% แล้วนะคะขาดอีก 30% ก็จะครบแล้วก็จะต่อไปก็จะรันตามคิวเนาะ
น้อง
ใช่จ้า
เปิดหน้าร้านวันไหนเนี่ย
หน้าห้านก็คงจะเป็น
เปิดหน้าร้านวันที่ 3วันที่ 2
วันที่2ใช่ไหมทุกสาขาไหม
ทุกสาขาทั่วประเทศ
จริงเหรอ
พูดจริง
เลิศ
ขอบคุณนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ติ๊บ
เงินทอนเท่าไหร่
อ่ะพี่ให้ติ๊บที่เราเล่น
มัน 835 บาท
อ่ะ
โอ้ไปซื้อของให้แท้
เออ
น่ะไหนบอกว่าจะให้เป็นทิปอย่างอื่น
น่ะ
เขาไม่ให้เขาไม่เอา เขาไม่เอาพี่เพชร
<laughs>
คุณพี่ละเอียดละ
ยังน้องยัง
เอาทำไม ลูกค้าบอกเปิดตะกร้าขนมนะคะเปิดตะกร้าขนมนะคะแป๊บหนึ่งนะคะจะเปิดตะกร้า ขนมเปิดอยู่ช่อง 5 ช่องนะคะ
พี่โมโหอะไรเนาะ
โอ้
ตามสนองรถ
ขอบคุณมากขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักสวนครัวกันนะคะทุกคน
น้อง
จ้ะ
ผักสวนครัวอยู่ไหนอยู่หลังบ้านนู่นน่ะนะ
ใช่จ้ะ
น้องพี่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ฮะ
มันไม่มีให้น้องเก็บแล้ว
รู้ได้ยังไง
พูดไปมั่วๆ
อ๋อเหรอ ขอบคุณนะ
น้องตามติ
มี power bank ไหมพี่
ใครก็ได้ให้ช่างไฟเดินมาเดินไฟเนี่ย
แรงมาก เออได้เอาตะเกียงไหม
นี่เขาแอบโฆษณานะแกะออกซะ
ย่านแบดเบิร์ดบ่แม่นอย่างเด
เอาตะเกียงไหม
เออเลิศคุณพี่เราต้องติดไฟ
จริงๆครัวเพชรสลินเราจะทำตอนเที่ยงคืนนะทุกคน
ฮะ
แต่วันนี้คือมาผิดเวลา เราจะทำรายการครัวเพชรสลินแต่ว่าตอนแรกว่าจะทำ
ทุกเที่ยงคืน
ทุกเที่ยงคืน
ขนมที่มีปัญหานะคะสามารถเคลมได้ทุกอย่างนะคะ
ถูกต้องจ้าไม่ต้องกลัวเคลมได้หมดเลย
ขนมที่มีปัญหาเคลมได้ทั้งหมดเธอช่วงนี้ฝนมันตกแล้ววะขนส่งทำอะไรวะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นวะ
ใช่จ้ะ ไม่แน่ใจเลยแต่ว่าเราเคลมให้หมดเลยนะ
เคลมให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
เคลมให้หมดไม่ต้องกลัวที่รักสินค้าเรามีปัญหาเราต้องพูดความจริงกันที่รักจะบอกแบบนี้เราไม่ได้ใส่สารกันราไม่ได้ใส่สารกันเสีย
ใช่ อ่ะ
สภาพอากาศเปลี่ยนอาจมีบ้างแต่ลูกค้าได้กินขนมที่มันปลอดภัยถ้ามีปัญหาใดๆมาเลยเคลมให้หมดไม่ต้องซีเรียส
ถ้าโดนยกเลิกขนมนะคะก็ไปที่
ของเราไม่มีสาร
ลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ I love TikTok I love TikTok หน้าช่องโปรไฟล์ของขนเพชรแล้วก็ของนันนุ่นนะคะให้ไปกดตรงว่าถึงลูกค้าที่
เปลี่ยน